ท่านเคยมีอาการกรนเสียงดังระหว่างนอนหลับ หายใจไม่สะดวก หรือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกอ่อนเพลียบ้างไหมครับ ถ้าหากมีอาการเหล่านี้แล้วก็ท่านอาจเสี่ยงต่อการเป็นภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นหรือ โอ เอส เอ ได้ครับ และจะดีกว่านี้ไหม ถ้าเกิดเรามีนวัตกรรมที่ช่วยในการป้องกันอาการที่กล่าวมาในข้างต้น เพื่อทำให้คุณภาพชีวิตของคุณดียิ่งขึ้นครับ พวกเราครับจึงพัฒนาอุปกรณ์ทันตกรรมที่ช่วยในการจัดตำแหน่งของขากรรไกรล่างสำหรับรักษาปัญหาภาวะหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกลั้น เพิ่มประสิทธิภาพจากวัสดุฉลาดครับ เพื่อแก้ไขปัญหาที่กล่าวมาในข้างต้นครับ โดยจากสถิติสถิติในประเทศไทยนะครับ เราพบว่ามีผู้มีอาการร้ายแรงเนี่ยมากถึง สาม ล้านคนเลย อาการเหล่านี้ครับอาจเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงในอนาคตได้ด้วย ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ ซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยครับจะมีหลักๆอยู่ สี่ วิธีก็คือลดน้ำหนัก ผ่าตัด ใส่เครื่องช่วยหายใจ และหนึ่งในวิธีการรักษาที่พวกเราสนใจเนี่ยครับคือการใช้อุปกรณ์ทันตกรรมในช่องปากหรือแมทนั่นเองครับ การใส่แมทในช่องปากครับจะช่วยดึงไม่ให้เนื้อเยื่อคอเนี่ยครับหย่อนลงในขณะหลับดังรูปเลยครับ แล้วก็จะช่วยป้องกันการอุดกั้นทางเดินหายใจทำให้ทางเดินอากาศครับเปิดออก และผู้ป่วยเนี่ยสามารถหายใจได้สะดวกขึ้น แต่ในทางเดียวกันครับก็ยังพบข้อเสียบางประการครับ นั่นก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะรู้สึกไม่สบายบริเวณขากรรไกรและปาก เนื่องจากว่าส่วนกรามเนี่ยจะถูกยึดแน่นทำให้ไม่สามารถเคลื่อนกรามไปในแนวแกน X ได้ครับ ในอีกแง่ในอีกแง่หนึ่งนะครับแมทเนี่ยมีราคาที่สูง เนื่องจากจะต้องทำการ Import เข้ามาจากต่างประเทศครับ พวกเราครับจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาแมทให้มีความสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้น โดยการใช้วัสดุฉลาดครับจากนิกเกิลไทเทเนียมที่มีคุณสมบัติ Super Elasticity นะครับมาช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับอุปกรณ์มากขึ้น อีกทั้งนะครับยังช่วยเสริมความแข็งแรงและความทนทานให้อุปกรณ์มากขึ้นด้วย รวมถึงยังสามารถปรับความยาวระหว่างขากรรไกรบนและล่างได้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของผู้ป่วยด้วยครับ โดยพวกเราครับได้ทำการศึกษาขนาดของลวด สภาวะอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการเปลี่ยนเฟสของวัสดุฉลาดที่ใช้งานร่วมกับแมทนะครับ รวมถึงคุณสมบัติทางกลและความเข้ากันได้ทางชีวภาพ จากนั้นนะครับจึงทำการทดสอบชิ้นงานต้นแบบจากการยืดและเคลื่อนที่ในแนวต่างๆ เปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์ในตลาดต่อไปครับ ซึ่งจากการวิเคราะห์ตลาดนะครับและปรึกษากับ partner ในภาคเอกชนเนี่ยพบว่าเราสามารถขายได้ในราคา แปดพัน บาทครับจากต้นทุน สี่พัน บาท ซึ่งคาดว่าจะสามารถทำรายได้เนี่ยมากกว่า สิบแปดจุดสี่ ล้านบาทในปีที่ หนึ่ง ซึ่งคิดเป็นส่วนแบ่งทางการการตลาด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับจาก เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทไทย อีกทั้งนะครับนวัตกรรมของเราเนี่ยยังสามารถสร้างประโยชน์ได้ในทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคมด้วยครับ โดยการลดการนำเข้านะครับ เป็นเทคโนโลยีพื้นฐานเพื่อต่อยอดไปสู่อนาคตทำให้ประเทศไทยแข่งกับตลาดได้ครับ สร้างงานพัฒนาคุณภาพชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำได้อีกด้วยครับ ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ